สวัสดีครับ ผมนาย Jesadaporn Ketsopa ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงขับมอเตอร์ไซค์ เพราะวันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักถนนโครงข่ายเชื่อมโยงจังหวัดอุดรธานีบึงกาฬ ทุกคนทราบไหมครับว่าประเทศไทยนะครับมีจังหวัดที่เกิดขึ้นใหม่นั่นก็คือจังหวัดบึงกาฬที่พร้อมนะครับจะกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจตามลุ่มแม่น้ำโขง จังหวัดบึงกาฬนะครับแยกตัวออกมาจากจังหวัดหนองคาย ที่ในอนาคตนะครับจะมีทั้งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซัน แขวงบ่อลิคำไซของประเทศลาว และโครงการสนามบินบึงกาฬ ภาครัฐของประเทศไทยนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของการเติบโตเศรษฐกิจในจังหวัดนี้นะครับ จึงมีโครงข่ายถนนอุดรธานีบึงกาฬเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากประเทศลาวที่เข้ามาในจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง แต่ถนนนะครับไม่ได้เริ่มต้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี แต่กลับเริ่มต้นที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีแทนครับ เพื่อกระจายความ กระจุกตัวการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และอีกทั้งกุมภวาปีนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่จุดกึ่งกลางระหว่างจังหวัดอุดรธานีและจังหวัด ขอนแก่นนะครับ จึงทำให้มีความเหมาะสมในการเริ่มต้นโครงการที่จุดนี้ครับ โดยถนนนะครับจะมีทั้งหมด 3 เส้นที่คิดไว้นะครับ ที่ทางโครงการได้เลือกไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ ซึ่งถนนนะครับจะผ่านทั้งจังหวัดหนองคาย สกลนคร บึงกาฬ เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และยกระดับเศรษฐกิจตามเส้นถนนตัดผ่านอีกด้วยครับ งั้นเราไปดูถนนอุดรธานีบึงกาฬทีละเส้นกันเลยครับ ไปกันเลย
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนอุดรธานีบึงกาฬกันแล้วนะครับ โดยชั้นข้อมูลแรกนะครับ คือจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ ตามโพลีกอนสีเหลืองเลยครับ เริ่มต้นที่อำเภอกุมภวาปีนั่นเองครับ และจุดสิ้นสุดของโครงการนะครับ อยู่ที่โพลีกอนสีเขียวนั่นเองครับ สิ้นสุดที่อำเภอเมืองบึงกาฬครับ และชั้นข้อมูลถัดไปนะครับ คืออำเภอในจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับ ตาม point สีน้ำเงินเลยครับ และ point สีส้มนะครับ คือ point ของอำเภอในจังหวัดสกลนครครับ สีแดงนะครับคือ point อำเภอในจังหวัดหนองคายครับ และสีชมพูคือ point อำเภอในจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการ โดยเส้นทางแนวทางเลือกที่ 1 2 3 นะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการก่อสร้าง แต่มันจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางจากจังหวัดบึงกาฬมาจังหวัดอุดรธานีอย่างแน่นอนครับ โดยเปรียบเทียบนะครับ จากเส้นทางหลวงสีดำนะครับ มันจะช่วยลดเวลาอย่างมาก ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาของภาครัฐอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ และสุดท้ายนะครับคือแผนที่โครงการทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมด โดยบอกผ่านจุดต่างๆ และบอกเส้นถนนต่างๆ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาภาครัฐได้ตรงจุดอย่างมากครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมถนนอุดรธานีบึงกาฬ ทุกคนคิดว่าถนนเส้นนี้สามารถแก้ปัญหาการเดินทางได้หรือไม่ ถ้าทุกคนสนใจสามารถดูข่าวสารเพิ่มเติม และสามารถติดตามโครงการได้ต่อเลยนะครับ